สวัสดียามเช้ามืดค่ะเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่นั่นก็คือพระจันทร์ค่ะ เดือนค่ะ เดือนรูปเคียวค่ะ เกี่ยวกิ่งฟ้าอยู่นั้น เสียงกบเสียงเขียดก็ร้องระงม รอฝน ที่เขาร้องนั่นคือด้านหลังบ้านของเรานะคะ ในบ่อนี่คงห่านคงกินเข้าไปหมดแล้ว หรือว่าไงไม่รู้นะ อุ้ย นกอะไรไม่รู้ หรือว่าค้างคาวบินไปบินมา คงค้างคาวโฉบไปโฉบมา เห็นเดือนรูปเคียวเกี่ยวกิ่งฟ้า เมฆน้อยลอยมา นภาสลัวมัวเกลื่อน เด่นดาวคาแรม กลับแวมลับเดือน แรมเอ๋ยแรมเดือน เหมือนความรักเลือนล้างไกล ร้าง ฉันคงมีกลัมติดตามย้อน อกเอ๋ยอาวรณ์ รักมาแรมร้อนไปได้ จะรอจะคอยไปอีกเท่าใด ดินฟ้าจงช่วยให้โชคที่ร้ายกลับดี เด่นเดือนเรือนแรม วับเดือนก็แจ่มงามนัก หมุนเวียนตามจากราศี แต่ความรักฉัน แรมเดือน แรมเดือน แรมปี โทป่านชะนี้ยังไม่กลับมาหา เห็นเดือนแรมมองไม่ผ่องสี ดาวน้อยยังมีระวีแทนที่ในลา แต่อกเราฮักด้วยแรมรักรา จะเห็นใจใครมาช่วยรักษาเล่าเอ๋ย เพลงนี้ก็นานแล้วนะคะ ตอนเราอายุ 14 15 50 กว่าปี <laughs> โอ้ 50 กว่าปีค่ะ เมื่อก่อนร้องทุกวัน ร้องทุกคืนเรือนแรม <laughs> เป็นเด็กไม่ฟังอะไรล่ะค่ะ ร้องลูกเดียว <laughs> ก็ชอบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ชอบอยู่ข้างล่าง ชอบอยู่ข้างล่างบ้าน ชอบอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ โอเคนะคะเพื่อนๆ ไปชงกาแฟก่อน สวัสดียามเช้าค่ะ เสียงนกเค้าแมวร้องไกลๆ